สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ นี่คือรายการครูมืออาชีพนะครับแหล่งแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อครูไทยโดยสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษานะครับอยู่กับอาจารย์เบญจลักษณ์ครับในซีรีส์การนิเทศให้ได้ผลดี ตลอดทั้งสัปดาห์เราพยายามเน้นเสมอนะครับว่าการนิเทศมีส่วนสำคัญมีส่วนพัฒนาการสอนของครูอย่างสม่ำเสมอแต่วันนี้เราจะเน้นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีในการปราบเด็กดื้อจะเป็นอย่างไรชมแล้วกลับมาวิเคราะห์กันครับ
ผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมซูคาวลีมาที่โรงเรียนวิตตันในเมืองวุสเตอร์เชียร์ เพื่อช่วยครูเจนนี่กันสตันกับนักเรียนชั้นป .5 วิชาวิทยาศาสตร์ ใช้ประโยชน์จากเครื่องดนตรีเพื่อให้เข้าใจระดับเสียงสูงต่ำ ซูจะช่วยเจนนี่จากห้องข้างๆโดยใช้ไมโครโฟนและกล้องที่ซ่อนไว้ในห้องเรียน ซูจะให้คำแนะนำและช่วยเหลือเจนนี่ทันทีผ่านหูฟัง ซูจะแสดงความเห็นตลอดคาบถึงวิธีที่เจนนี่จัดการชั้นเรียน
ชั้นเรียนปีนี้มีเด็กหลายคนค่ะ ที่มีนิสัยชอบโต้เถียง เราจะต้องหาวิธีที่จะให้เด็กรู้ว่า นั่นไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการในชั้นเรียน และทำให้การสอนลื่นไหล จะได้มีบรรยากาศดีนะคะ
วันนี้ฉันจะหาวิธีที่จะช่วยเธอ อะไรที่ควรจะวางเฉย อะไรที่ไม่ควรจะวางเฉย นักเรียนกำลังเข้าห้องเรียนแล้วค่ะ
He's got his instrument, he's sitting down. Brilliant, that's just what I want. Well done, Ayako, well done, Jake. Sit down in your literacy place. Right, if you suddenly heard, isn't it strange how hands are supposed to be still? But I suddenly heard a guitar string going over there. If I suddenly heard quack, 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 it would be a duck. If I suddenly heard
ดูวิธีที่เธอใช้เสียงสิคะ มันดีมากใช่ไหมล่ะคะ เสียงต่างๆ เสียงเหมือนกับเธอกำลังตั้งคำถาม เหมือนเธออยากจะรู้ ดีมากๆค่ะ
So we're going to be looking today at evaluating your homemade musical instruments. What was the task that you were set?
Was it to make an instrument that would make a sound?
But there was something special about that sound.
สิ่งที่เธอกำลังทำมันน่าสนใจทีเดียวนะคะ เธอมีคำตอบที่อยากให้เด็กตอบอยู่แล้ว เมื่อครูใช้คำถามปิด นี่แหละค่ะ เป็นคำถามปิด เธอต้องการให้เด็กตอบคำคำนั้น เพราะคำนั้นมันคือวัตถุประสงค์ของการเรียน และดังนั้น เมื่อคุณใช้คำถามปิด คุณก็มักจะปิดโอกาสอื่นที่มันน่าสนใจไปด้วย ฉันจะปล่อยให้เธอได้คำตอบของเธอนะคะ แต่ว่าฉันไม่เชื่อว่ามันคุ้มที่จะใช้เวลามากเพื่อที่จะได้คำนั้นค่ะ บางทีช่วยบอกเด็กเลยก็ได้นะคะ
Volume. Okay, so if we've got a sound and we can create the pitch and the volume and we can alter it, we've got to know what those two things are. What is pitch? Pitch. Anyone like to explain to me?
Is it the high and the low? Is it the high and low?
It is how high, how low something goes.
ผ่านมา15 นาทีแล้วนะคะ บทเรียนเริ่มต้นด้วยการเคลื่อนไหว หยิบเครื่องดนตรีมานำไปวางไว้บนโต๊ะ ตอนนี้เด็กยังไม่ได้ใช้เครื่องดนตรีเลยค่ะ ฉันคิดว่ามันน่าจะง่ายกว่าสำหรับเธอ ถ้าหากว่าจะอธิบายบทเริ่มต้นอย่างรวดเร็ว ระดับเสียงคืออะไรแล้วก็นำเครื่องดนตรีออกมา ไม่รู้สิคะต้องดูต่อไป
Would you please just explain to the person that's sitting next to you how you think your instrument could change pitch and how you think it could be played loud or soft? 2 minutes, off we go.
เยี่ยมค่ะ ฉันชอบที่กำหนดเป้าหมาย ดีมากนะคะ ตอนนี้เด็กเริ่มทำงานแล้ว ในที่สุดก็ทำได้ค่ะ เด็กมีเวลาราว 25 นาทีกับเครื่องดนตรี คราวหน้าเธอน่าจะนำเครื่องดนตรีออกมาให้ช้ากว่านี้สักหน่อยนะคะ
Do you hear the note going down? We're changing the pitch. Now, can you do that at all on your instrument? That's what you're looking for. Helen.
I don't know how I could change my pitch because I haven't made.
นี่เป็นครั้งแรกที่เด็กได้ทำงานกันเอง ค่อนข้างจะเป็นการชี้นำจากครู ครูเป็นคนคุมค่ะ ส่วนใหญ่มันเป็นการตอบสนองของครู ต่อมุมมองที่ว่าอาจจะมีปัญหาด้านพฤติกรรมเกิดขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วกลับตรงกันข้าม ถ้าคุณเปิดโอกาสให้เด็กได้ทำงานเพิ่มขึ้น เด็กอาจจะตีเพื่อนด้วยอะไรสักอย่าง แต่ก็ไม่ใช่เรื่องรุนแรง พวกเขากำลังลองทำ มันก็แค่นั้นเองค่ะ มันแค่เป็นการทดลอง มันเป็นเรื่องที่ดีนะ
Can we just sit down, because I have spoken to you twice and it's cards, isn't it? And I don't really want to have to use them, but I will.
Use what?
The cards, the behaviour system. Do I need to give you a green?
Why?
You tell me why.
I don't know. The instrument is both wrong.
Now, come on, we've talked about choices and we've talked... Brandon?
ปล่อยเขาไปก่อนเจนนี่เด็กกำลังอารมณ์ไม่ดีแล้วค่อยกลับไปใหม่ มันมีความเป็นไปได้มากว่าครูจะรู้สึกว่าเขาเดินหนีไปเห็นชัดว่าเจนนี่ใจเย็นมากค่ะเธอจะไม่รู้สึกแบบนั้นเธอยังมีเด็กคนอื่นที่จะต้องดูแลเธอกลับมาหาเขาอีกได้ในสัก1 หรือ 2 นาที
Brandon, Tom is wanting you to go and work with him.
เยี่ยมดีมากเจนนี่
Yeah, but you helped make this instrument, so come on, let's try and evaluate it.
เธอให้ทางเลือกแง่บวกกับเขา เยี่ยมมากค่ะดีมากเลยตอนนี้เขามีอะไรที่ดีให้ทำแล้ว มาเร็วมาทำให้เสร็จเร็ว
Come on then. Right.
เจนนี่ลองชมคนที่ตั้งใจเรียนหน่อยสิเด็กผู้หญิงผมบลอนด์คนนั้นน่ะ เยี่ยมมากปล่อยพวกสนๆไว้สักพักหนึ่ง
I want to really praise Megan here because she's settled, she's got her instrument out. Estimate how many sounds you think you can create from your instrument. Sam, what would you explain, or what would you say the word estimate means? Guess. It's like guessing, but you've also got to think, is that possible? So you might have to try it out.
เจนนี่ ช่วยเดินไปแถวแถวประตูหน่อย มีเด็กผู้หญิงนั่งงงอยู่เธอเล่นผมเธอมัดผมข้างหน้าด้วย
Ayaka, where is, haven't you got one?
Yeah, it's down here.
Right, oh, yours is fantastic. Look at this.
เยี่ยมดีมาก
Look. Is there a problem with what you're writing here? Are you all right? So what does this one mean? Is it possible to change the pitch of any sounds? Yes or no?
เยี่ยมขอบคุณเจนนี่
Everybody sat down.
คุณลองดูเด็กสัก 2-3 คนได้ไหม
April has all her things tidy in front of.
ทำดีมากเจนนี่
Shh, April here, brilliant. Hands up those who have successfully evaluated their own instrument. Shh. Well, I think some people in the room are not really answering me, so I'm going to try one last time. Hands down. Hands up those people who have successfully evaluated their own instrument. Superb. Stand behind your chairs.
ฉันชอบวิธีที่คุณเปลี่ยนสถานการณ์นะดีมากเลย นั่นคือเจนนี่กับวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป.5 เรียนเรื่องเครื่องดนตรีเสียงและระดับเสียงเธอใช้น้ำเสียงได้ดีมากค่ะเธอมีลักษณะของคนที่จิตใจดีแต่อาจจะวางกรอบมากไปหน่อยนักเรียนจึงไม่ค่อยสนุกอย่างที่น่าจะเป็น เจนนี่รู้สึกยังไงบ้างคะได้อะไรที่เป็นประโยชน์บ้างไหม
คือฉันรู้สึกว่านักเรียนเข้าใจเรื่องระดับและความดังของเสียงเมื่อจบคาบนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้ตั้งแต่แรกเลยล่ะ
คิดว่างานมากเกินไปสำหรับเด็กหรือเปล่า
ก็ค่อนข้างมากค่ะมีอุปกรณ์มากมายทำให้จัดการค่อนข้างยากหน่อยฉันก็คิดว่าจะแบ่งสอนจะพูดเรื่องเครื่องดนตรีของเด็กแล้วค่อยสอนอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือนะคะ ตั้งใจเอาไว้แบบนั้น
สิ่งหนึ่งที่เราไม่ได้ยินเลยก็คือดนตรีค่ะคุณเล่นกีตาร์ได้ไหมคะ
<laughs> ก็นิดหน่อยนะคะ
อยากฟังจังเลย
อ๋อฉันสัญญากับครอบครัวว่าจะไม่เล่นนะ
<laughs> ดีมากค่ะ
โอ้โห ชมไปแล้วครับ เทคโนโลยีช่วยท่านได้จริงๆ แต่ถามอาจารย์เบญจลักษณ์เลยครับว่า การปราบเด็กดื้อในห้องเรียนจำเป็นต้องใช้กล้องขนาดนี้ไหม ต้องใช้คอมพิวเตอร์ ต้องใช้ศึกษานิเทศนั่งชมอีกห้องหนึ่งหรือว่าไมโครโฟนระบบการสื่อสารวงจรปิด อย่างนี้ไหมครับจำเป็นไหมครับ
ก็ จริงๆแล้วไม่จำเป็นถึงขนาดนั้นนะคะแต่เรียนคิดว่า
สิ่งที่จำเป็นจริงๆคืออะไรครับ
สิ่งที่จำเป็น ในเรื่องของนี้จริงๆเขาใช้เทคโนโลยีเพื่อช่วยคุณครูนะคะเราเห็นบทบาทของศึกษานิเทศเนี่ยในการที่ว่าเป็นพี่เลี้ยงเป็นโค้ชนะคะเพราะเขาจะดูตลอดเวลาแล้วเขาก็พูดนะคะ
ครับ อ่า
ซึ่งมิติตรงนี้ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งแล้วถึงเวลาจริงๆอาจจะเป็นเพราะว่าที่นี่เครื่องไม้เครื่องมือเขาพร้อมแล้วก็นะคะทำในหลายๆเรื่องที่คิดว่าเอ๊ะไม่ต้องมีศึกษานิเทศอยู่หลังห้อง
พร้อม
นะคะแต่ว่าไปอยู่อีกในอีกที่หนึ่งนะคะซึ่งเด็กเองมองไม่เห็นแต่ว่า
เหมือนใส่ลับเลยกำลังสอบสวนแบบ
นะคะ
อะไรอยู่สักอย่างอะไรเงี้ยครับ
ค่ะแต่ตรงนี้ก็เห็นอีกมิติหนึ่งที่ช่วยเขาเรียกว่าช่วยในขณะปฏิบัติ
ครับ
เลย
ทีนี้ถามอาจารย์ครับถ้าเกิดในชั้นเรียนเนี่ยคุณครูเจอเหตุการณ์ปัจจุบันแบบเรียลไทม์ซึ่งไม่มีศึกษานิเทศคอยมีกล้องแล้วก็มีไมค์บอก จะทำอย่างไรดีครับเจอเด็กดื้อในชั้นจริงๆครับ
เจอเด็กดื้อในชั้นจริงๆเนี่ยนะคะคือถ้าคุณครูเจอนะคะ
ครับ
ตอนช่วงขณะนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่าขณะนี้เวลาที่เราเรียนในห้องเรียนเนี่ยเราพยายามที่จะให้คุณครูเนี่ย แบ่งเด็กเป็นกลุ่ม
อืม
นะคะเพื่อที่จะดูว่ากลุ่มไหน มีลักษณะเป็นยังไงแล้วคุณครูจะต้องให้ความสนใจ
อืม
กับเด็กกลุ่มไหนมากที่สุด นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ที่เราจะพูดกับคุณครูอยู่ตลอดเวลาว่าเด็กเนี่ยมีความรู้ความสนใจไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นตัวจุดที่เด็กดื้อเนี่ย
ครับ
เราเนี่ยเคยทำให้เขาเนี่ยเป็นกรรมการคุมห้องคือใช้ความดื้อของเขาเนี่ยนะคนนี้เอาเลยนะเราก็คือใช้
ให้ตำแหน่งซะ
ที่เขาชอบลุกขึ้นไปมาเนี่ยเอาเลยนะลูกเป็นกรรมการคุมห้อง
อ๋อเออ ชอบจังเลยอ่ะ
นะคะอย่างเงี้ย แล้วเขาก็มีความรู้สึกเลยนะว่าเขาเนี่ยจาก nobody นะคะ
ต้องรับผิดชอบมีตัวตนขึ้นมา
ใช่เป็นเพราะฉะนั้นเขาก็รู้นี่เด็กดื้อเป็นยังไงเพราะเขาดื้อเองนะเขาก็รู้เลยนะเพื่อนขยับปั๊บเนี่ยเขาก็จะมีวิธีเขาอยากให้คุณครูปฏิบัติยังไงเนี่ยเขาจะปฏิบัติอย่างนั้นกับเพื่อน
โอ้
พอความภาคภูมิใจมันเกิดขึ้นน่ะใช่ไหมฮะว่าเขาเนี่ยเป็นคนสำคัญเด็กทุกคนอยากเป็นเด็กดีในสายตาครู
อาจารย์เบญจลักษณ์ทำลายความมั่นใจผมสมัยเด็กหมดเลยนะครับ
นะคะ
ผมเนี่ยเป็นหัวหน้าห้องเป็นคนที่คอยจดว่าใครคุยในชั้นเรียนแสดงว่าตัวผมเองเนี่ยคุยมากที่สุดในชั้นเรียน ลืมเลยอะ
มันมีวิธีจดที่ดีถูกไหมเพราะว่าเข้าใจ
แล้วผมจะไม่คุยกับเพื่อนเลยนะผมจะ ใครคุยนะใครไม่ตั้งใจเรียนผมจะจดแล้วผมจะตั้งใจเรียนมาก อายจังเลยอะทำลายความมั่นใจหมดเลยอุตส่าห์ภูมิใจว่าเป็นเด็ก คุณครูให้ความมีความไว้วางใจแต่ก็เป็นกุศโลบายที่ดีนะครับน่ารักเนาะ
ก็ให้แล้วเด็กเขาก็คือเราเนี่ยเด็กเขาก็มาสะท้อนแล้วเขาก็อยากจะเป็นคนดีนะคะเริ่มต้นบางเรื่องเนี่ยการที่จะทำให้เขาเนี่ยเปลี่ยนจากสิ่งที่เขาคิดว่าเขาไม่เข้าเลยในสังคมในนี้จนเขาเริ่มเข้ามามีบทบาทเนี่ยเราพบนะคะโดยเฉพาะเด็กที่มีพฤติกรรมที่เป็นเขาเรียกอะไรนะดื้อหรือว่าก้าวร้าวเนี่ยนะคะหลายๆเรื่องเนี่ยเราต้องให้บทบาทของการเป็นผู้นำหรือว่าเป็นผู้จัดการนะคะตรงนั้นเนี่ยมันทำให้เขาจริงลองไปใช้ดูได้เลยนะคะเปลี่ยน
ก้าวร้าว เปลี่ยน นั่นคือการปรับเด็กดื้อแต่พรุ่งนี้ครับเราจะเป็นบทสรุปของการนิเทศอย่างไรให้ได้ผลดีไม่ใช่เฉพาะนักศึกษานิเทศนะครับจะนิเทศอย่างไรให้ได้ผลดีครูเองก็มีโอกาสที่จะนิเทศเพื่อนครูด้วยกัน เพื่อผลการสอนที่ดีด้วยนะครับพรุ่งนี้ต้องติดตามครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ